ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับจัดการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเช่นเคยเหมือนเดิมครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับแฟนๆครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เริ่มมาที่ยอนิสอานานครับนักชกจากฝรั่งเศสครับเป็นน้องชายแท้ๆของเจ้านาบิลอานานครับ มาดูครับว่าเกมจบแบบไหนครับเจอกับ เพชรเรืองแสงครับ ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมครับจากร้อยเอ็ดครับพิกัดร้อยสิบห้าปอนด์ครับยัดเข่าขวาครับมาบิดมาครับนี่ส่งสิลูกซ่าเลยเจ้าเพชรเรืองแสงครับดูว่าวันนี้แสงจะเรืองออกหรือไม่ครับโดนหมัดซ้ายตัดลำตัวไปครับ ยอนิสขยับขยับวัดระยะหาจังหวะหมัดขวาแล้วก็สับศอกขวาครับกองอเนาะจบเร็วครับยกแรกเท่านั้นครับ แหมโหดจริงๆครับพี่ชายก็ชนะน็อกกุหลาบดำยกสองครับวันนี้น้องชายประเดิมชัยไปอีกครับยกสองเหมือนกันเลยครับ มาฮะ เดี๋ยวรอดูครับ อดีตพี่ร่วมแก๊งอย่างปตทเย็นวันนี้ครับอีกสักครู่จะทำการแข่งขันเนี่ยจะเก็บชัยไปได้ด้วยกันหรือเปล่านะครับ เป็นยอนิสอานานครับนักชกจากฝรั่งเศสครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับนี่ฮะดาบิวก็อยู่ข้างล่างครับปรบมือให้น้องชายอยู่นู่นครับ กระซิบคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้ครับมาต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นรายการทัวร์นาเมนต์ครับรุ่นแบนตัมเวทหญิงครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่แรกครับ อันนั้นของบาบาร่าทาเกียครับนักชกจากบราซิลครับสุดแกร่งเลยฮะเจอกับกำไลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่จากอุบลราชธานีมาดูครับว่าตัวเต็งอย่างบาบาร่าครับของกรุ๊ป เอ นี่จะโชว์ผลงานได้สุดขนาดไหนครับเข้าซ้ายครับจับยัดเข้าขวาโป้ยัดทีที่โกงโค้งง่วงมานี่ว่าเป็นขั้นเบ็ดตรงนู้นพี่น้องฮึบ เตะซ้ายก็เอียงไปครับเซและและไปหาเชือกเลยครับโอ้โหหนักจริงๆครับนี่เรียกว่าเป็นตัวตึงตัวเต็งอีกรายหนึ่งครับ ที่ผมวางไว้นะฮะว่าน่าจะมีโอกาสทะลุไปถึงชิงกับทางด้านของสมรัศมีครับ นี่ฮะพอโดนแล้วก็มีอาการครับทางด้านของกำไลเพชรครับ ต้นๆนี่ก็ถือว่าเป็นรองจังหวะยกสองก็พอได้ลุ้นครับพอขึ้นยกสามนี่ยุบไปชัดเจนครับพอเตะพอโดนปะทะไปบ่อยๆครับ ต้องยอมรับว่า บาบาร่านี่แกแกร่งจริงๆครับ ครบยกไปแล้วครับ คะแนนก็ขาดร้อยครับสามเสียงครับเป็นนักชกจาก บราซิลครับ รายนี้ฮะ บาบาร่าอาเกียครับเอาชนะคะแนนกำไลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปตัวเต็งจริงๆครับเรียกว่าน่าลุ้นมากๆที่จะทะลุไปถึงรอบชิงครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับ เป็นรายการทัวร์นาเมนต์ครับรุ่น เฟเธอร์เวทชายกรุ๊ป เอ ครับสุรศักดิ์ครูดามยิมครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเจอกับเมอร์ดัสคานซาเดครับหรือว่าสิงห์มวยไทยครับนักชกจากอิหร่านนี่มาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ฮะที่แฟนๆดราม่าจากจังหวะนี้ครับหวดล้มไปครับบางก็บอกหน้านับบางคนก็บอกเอ้ยนับได้ไงจานเสียหลักล้มครับ จริงๆโดนอาวุธร่วงก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับสุดท้ายยกแรกครับ โดนไปแล้วครับหนึ่งนับครับทางด้านของเมอร์ดัสครับ จากนั้นก็พยายามที่จะเร่งครับแม่ ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าสุรศักดิ์นี่จังหวะออกอาวุธนะครับเข้าเป้าแล้วก็ออกอาวุธได้หนักหน่วงดีเหมือนกันครับวางแข้งซ้ายไปหมัดซ้ายหมัดขวาตัดลำตัวครับ ฝีมือธรรมดาครับทางด้านของเมอร์ดัสรายนี้ครับนักชกจากอิหร่านขยับขยับวัดระยะเกี่ยวได้ มันออกไม่ได้แล้วออกซ้ายก็ไม่โดนครับสับศอกมาครับมึงเกือบโดนเหมือนกันครับทางด้านของสุรศักดิ์ครับนักชกจากตรังครับแดนใต้ครับวางถีบถีบถีบโดนเกี่ยวอีกแล้ว แหม ไปพลาดช่วงต้นยกครับก็เลยทำให้รูปเกมนี่มันดูว่า สถานการณ์ตกเป็นรองพอสมควรครับ หมัดขวาหมัดซ้ายลำตัวครับออกอาวุธได้น่ากลัวเหมือนกันครับโดนหมัดซ้ายแล้วครับสับขวาอีกทีแม่เกือบไปครับสุรศักดิ์ครับ หน้าหงายเงือบเงือบไปเหมือนกันครับเกือบมีโอกาสลงไปสู่ พื้นเวทีครับแหมแต่จังหวะนี้มาหันลังแบบนี้ก็แทบจะจบแล้วครับ กรรมการสับมือชกชกปลายยกแล้วครับวางขวาไปทีครับโดนขวาโต้สุดท้ายระฆังดังขึ้นก็ เอาสวมกอดซึ่งกันและกันครับคะแนนเอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของสุรศักดิ์ครูดามยิมครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับลุยกันต่อคู่ที่สามของรายการครับเป็นรายการทัวร์นาเมนต์หญิงครับรุ่นแบนตัมเวทอีกหนึ่งคู่ของกรุ๊ป เอ ครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ สาวสวยจากเอสโตเนียอย่างมารีรูเมสครับวันนี้เจอกับขวัญใจขวัญใจมวยไทยยิมจากเมืองดอกกระเจียวชัยภูมิครับมาดูฮะว่าเกมคู่นี้จะจบแบบไหนครับต้นต้นนี่มารีรูเมสครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินแต่กลายเป็นพอเปิดเกมมานี่กลายเป็นเข้าทางครับของขวัญใจครับเหมือนเดินมาโดนครับ นี่ฮะ พอบทไปเบียดมาปะทะไปปะทะมาเนี่ยกลายเป็นมารีครับเริ่มยุบเริ่มแผ่วไปซะอย่างนั้นครับเนี่ยครับเข้ามาก็โดนตีนขวาครับ แหม ไอ้ขวามาแล้วก็เริ่มยกขาไม่ขึ้นแล้วครับท่าน <laughs> มารีครับ อาจจะดูว่าสภาพร่างกายไฟนี้อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านของมารีรูเมสครับ ขณะที่ขวัญใจเองวันนี้เตรียมตัวมาดีจริงๆครับ สภาพร่างกายดีมีความแข็งแกร่งแข็งแรงครับวงในก็ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะกระทุ้งเข่าซ้ายสวยๆนี่หลายดอกหลายครั้งเลยครับ มวยหญิงนี้ต่อยสามยกยกละสองนาทีพักสองนาทีครับประกาศคะแนนทุกยกเหมือนกับมวยชายเลยครับแต่มวยชายจะต่อยสามพักสองครับ ประกาศคะแนนทุกยกเหมือนกันครับสำหรับรายการ RWS ครับ ตอนนี้ฮะพยายามครับ เต็มที่ฮะทางด้านมารีรูเมสครับแต่เดินแล้วอย่างที่บอกไปครับเดินไปโดนครับจับในบิดบิดไปบิดมาก็ไม่ชัดเจนกรรมการแกะแยกออกมาครับช่วงปลายยกแล้วครับ เดินเข้าไปก็แหมทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครบยกแล้วครับ กรรมการ รวมคะแนนแล้วก็ผู้ประกาศบนเวทีก็ ประกาศไปที่ ขวัญใจขวัญใจมวยไทยยิมครับจากชัยภูมิครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับลุยต่อที่คู่เอกของรายการครับคู่สุดท้ายครับ เป็นรายการทัวร์นาเมนต์รุ่นเฟเธอร์เวทชายกรุ๊ป เอ คู่สองครับชายล่าพอหลักบุญอีกหนึ่งตัวเต็งครับเจอกับวิวเพชรโกศลจากจันทบุรีครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเจอกันมาสามหนนี่เรียกว่าวิวเพชรโกศลยั่งสะกดคำว่าชนะบ่ท่านเป็นครับแพ้สองเสมอหนึ่งครับ แหมต้องมาดูว่าวันนี้นี่ไข่จะแตกหรือเปล่าครับยกแรกคะแนนเป็นรองชายล่าไปแล้วครับยกสองนี่ก็เรียกว่าวิวเรียกคืนมาได้บ้างครับว่าได้ลูกขยันครับแฟนๆก็เสียงแตกเหมือนกันครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ แฟนมวยมองแบบไหนครับ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ครับยกหนึ่งชายล่าชนะคะแนนไปยกสองเป็นวิวดำได้ครับส่วนยกสามชิงดำก็ตามภาพตามสายตาดูเอาครับแฟนๆครับ ผมจะไม่ชี้ว่ามุมไหนฮะให้แฟนๆช่วยกันตัดสินว่ามองอย่างไรครับ บิดมากระเทหงายลงไปครับนี่ แหมมาแข็งแกร่งเลยครับ วันนี้ต้องยอมรับว่า เมื่อ รูปแบบรายการเนี่ยมันประกาศคะแนนครับมันก็ต้องทำให้นักมวยนักกีฬาพอรู้ตัวเองเป็นรองเนี่ยต้องเปิดเกมเดินครับน้อยนักน้อยหนาครับ ที่จะเห็นมวยฝีมืออย่างวิวนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเมื่อคืนในยกสองเห็นเป็นมวยเดินแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ ขยับเข้าไปไล่แขนกดกับถุงเข่าขวาไปครับ นี่เป็นช่วง ยกสองอยู่ฮะ เป็นจังหวะที่ช่วงวิวเป็นฝ่ายเปิดเกมครับพยายามที่จะเนี่ยเป็นช่วงยกสามครับ พอยกสามวิวเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างครับรอดักรอบวกจังหวะสองครับหมัดซ้ายหมัดขวาแลกกันครับ ยกสามนี่ชาลาเป็นฝ่ายเดินครับก็ เดินเตะได้เข้าเป้าบ้างสลับกับเตะติดบังบ้างครับขณะที่วิวก็รอโต้จังหวะสองเอ่อรอโต้จังหวะสองครับ โดยรวมก็ใกล้เคียงกันครับสุดท้ายเหลาวางแข้งขวาเข้าครับจังหวะนี้ครับ ชาลาขยับขยับขยับวารยาเตะซ้ายติดเตะซ้ายไม่โดนครับ ไปปลายยกแล้วครับ วิวเต้น footwork แล้วก็มีจังหวะวางหมัดขวาไปหมัดซ้ายครับจบที่จังหวะนี้เลยครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่ที่ลุ้นระทึกครับนี่ครับ โปรโมเตอร์เขาเรียกว่า ต้นสังกัดครับคุณเดียเกียรติเพชรก็ขึ้นไปโบกสะบัดธงสุดท้ายกรรมการรวมคะแนนแล้วก็ประกาศไปที่วิวเพชรโกศลครับตีไข่แตกได้สำเร็จครับเอาชนะคะแนนขึ้นไปเป็นที่หนึ่งร่วมกันกับสุรศักดิ์นะครับ ในกรุ๊ป เอ ครับเอาชนะคะแนนชายล่าพอหลักบุญไปครับนี่คือผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ครับกดติดตามช่องดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันครับผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ